สวัสดีครับผมพบกับผมนะฮะนายดำคนทำสวนนะครับ จากสวนจันฑกานต์นะครับ ก็ กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ช่วงที่ผ่านมานะก็ ไม่ค่อยที่จะได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าการทำเกษตรนะครับ มันไม่ได้สะดวกสบายนะ บอกกันก่อนไว้กันนะครับ <laughs> คือการทำเกษตรมันไม่สบาย ถ้าใครคิดบอกว่าจะมาทำความเกษตรแบบ มีความสุขอะไรประมาณนี้ก็ ต้องเผื่อสตุ้งสตางค์ไว้เยอะแล้วกันเนาะนะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงของยาม เย็นๆแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ประมาณ5 โมงเย็นละ แต่ว่า อากาศยังไม่เย็นเลยนะครับ ร้อนมากนะพี่สุรินทร์นี่ร้อนมากเลย แล้วบ้านเพื่อนๆล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ร้อนกันบ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมี background นี่ฮะเนี่ยครับเนี่ย เป็นทุ่งของผักบุ้งจีนนะ เดี๋ยวผมจะ pan ให้ดู นะครับ นี่เป็นทุ่งผักบุ้งจีนนะครับ ก็ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็สุดแปลงแล้วนะ คือสุดพื้นที่นะครับ สุดพื้นที่แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ2งานด้วยกัน2งานกว่าๆเนี่ย ผมทำผักบุ้งจีนไล่ลงมาเลยนะ ไล่ลงมาทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลงนะครับ ก็จนสุดทางด้านนู้นนะครับ สุดแปลงเราแล้วนะครับ ก็จะวนกลับไปทำ ซ้ำจากแปลงเดิมนะครับ ไล่ลงมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นจะค่อยปรับเปลี่ยนพืชแล้วกัน คือผักบุ้งจีนเนี่ยมันเป็นพืชที่สามารถปลูกซ้ำได้ประมาณ3ครั้งนะครับเต็มที่นะสำหรับผมที่ทดลองมาแล้วนะครับ3ครั้งเต็มที่ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนพืชนะครับ อาจจะปลูกพืชอย่างอื่น ก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็ปลูกผักบุ้งจีนต่อทำไมเราถึงปลูกผักบุ้งจีน นะครับผักบุ้งจีนเป็นพืชที่ไม่ต้องหาเวลามา จัดการเกี่ยวกับวัชพืชนะครับ เพราะว่า มันเป็นพืชที่เติบโตเร็วนะครับ18 วันถึง 20 วันก็สามารถเก็บขายได้ นะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องผักบุ้งจีนนะ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ มือใหม่ละกัน มือใหม่ที่กำลังหันจะมาทำการเกษตรนะครับสำหรับใครที่แบบว่า เบื่องานประจำแล้วอยากกลับมาทำงานทางด้านการเกษตรนะครับ อันดับแรกเลยนะ อันนี้เขาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน นะครับ อย่ามาด้วยใจนะครับ เพราะใจอย่างเดียวอ่ะมาไม่พอ นะครับ คือบางคนแบบว่า ใจรักการเกษตรนะครับ เลยอยากกลับมาทำเกษตร ต้องบอกอย่างนี้ว่าทำเกษตรอ่ะมันไม่ได้สบายนะครับ มันลำบาก นะครับ ถ้าใครที่ยัง ทิ้งความสุขสบายไม่ได้ ผมแนะนำว่า สำหรับมือใหม่นะ อย่าเพิ่งกลับมาทำการเกษตรเลยนะครับให้ไปอยู่กับงานประจำก่อนนะครับ จนกว่าคุณจะพร้อมจริงนะครับ เกษตรเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสไตล์ด้วยกันนะ มันเป็นสไตล์แบบเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสม โคกหนองนา หรือจะเป็นพวกแบบปลูกต้นไม้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็พื้นที่ของทุกๆท่าน นะครับ คืออยากจะบอกว่าการทำการเกษตรต้องถามตัวเราก่อน และดูพื้นที่เราเป็นหลัก นะครับ อย่ามองว่า กระแสนะครับหรือถ้าเป็นผมเลือกก็คือจะเป็นเกษตรเฮโลนะครับเกษตรเฮโลคือเห็นใครทำอะไรก็ทำตามนะครับสุดท้ายก็จบด้วยการ พากันเจ๊ง นะครับหลากหลายเลยอย่างเช่นเมื่อหลายๆปีก่อนเป็นไงครับวัว นะครับวัวราคาดีมากควายราคาดีมาก ก็มีคนหันกลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะทุกวันนี้ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับที่บ้านผมนะ เงียบไปเลยนะครับคนพ่อค้าที่รับซื้อวัวควายเนี่ย ไม่มีมาให้เห็นหน้าเลยนะครับโทรไปถามไถ่ว่าโอ้ช่วงนี้วัวราคาถูกมากเลย นะครับยังไม่กล้ารับซื้อ นักจะว่าซื้อไปแล้วมันขายไม่ได้นะครับนี่คือการทำเกษตรแบบ เฮโลผมจึงมักจะพูดว่า ทำเกษตรอย่างไรให้มี หารายได้ คืออย่างแรกเลยมองที่ตัวเราก่อนว่า พื้นที่เรา ที่เราอยู่นะ เป็นพื้นที่แบบไหนนะเอานี่ผมคือเรื่องพื้นที่ก่อนนะครับ พื้นที่เราเป็นแบบไหนอย่างเช่นพื้นที่ในตัวเมืองพื้นที่ไกลเมืองพื้นที่ห่างไกลเมือง นะครับพื้นที่ในตัวเมืองมันก็จะทำยากหน่อยแต่ถ้าขายจะได้ราคาดีนะเห็นไหมมันมีความแตกต่างพื้นที่ใกล้เมืองอันนี้แต่แรกในเมืองเนาะมันที่ใกล้เมือง ทำ มันก็โอเคนะครับถ้าเลือกพืชที่เหมาะสมแล้วก็ไปส่ง ในเมืองเนี่ยมันก็จะใกล้นะครับและทางในการส่งมันใกล้ แต่ สิ่งที่จะ ปลูกนั้นต้องดูให้ดีนะครับเนื่องจากว่า ไม่ใช่เราคนเดียวที่ทำแล้วก็พืชในตามฤดูกาลเนี่ยตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้ว นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วย การขนส่งที่สะดวกมากขึ้น นะครับมันสามารถที่จะไปรับซื้อที่ไกลๆได้นะครับเพื่อที่จะมากระจายสินค้าได้ นะครับนี่คือ อันดับข้อ2นะอันดับแรกคือพื้นที่ในเมืองเนาะอันดับ2คือพื้นที่ ใกล้เมืองอันดับ3ที่น่าสนใจนี่ผมมองว่าน่าสนใจคือพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลเมืองนะครับผมมองว่าพื้นที่อยู่ห่างไกลเมืองคือ เป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเฮ้ยมันอยู่ไกลเมืองนะจะทำมันก็ไม่รู้จะไปขายให้ใคร แต่พอผมไปเห็นตลาดนัดนะครับผมถามว่า ผักแพงไหมแพงมากเลย นะครับอ้าวแพงไหมไม่มีคนทำมันอยู่ไกลเมือง นะครับแล้วผักพวกนี้มาจากไหนก็ผักมาจากในเมือง นะครับตลาดนัดแต่ละที่เนี่ยมันมีที่ละ ประมาณที่ละ2วันฉะนั้นเนี่ยในที่ละ2วันนั้นนะผมว่ามันเป็น ถ้าคุณจับจุดถูกนะครับผมว่าสามารถที่จะทำรายได้จากตลาดนัด ในการขายผักได้ นะครับ ซึ่งราคาผักอ่ะโอเคมันจะมี2อย่างในการคือการขายปลีกแล้วก็การขายส่งส่วนผมนี้เน้นการขายส่งนะเพราะว่าเรา ไม่มีเวลาในส่วนของการไปนั่งขาย นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะได้ผักราคาดีนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปขายส่งไปขายปลีก นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ อัพราคากันได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามในการทำการเกษตรนะ ฉะนั้นอย่างแรกเลยอยากจะบอกคืออยากให้คนได้หลงทางสู่การทำการเกษตรคือเกษตรนะครับ ไม่สบายนะครับ เกษตรไม่สบาย นะครับ แล้วก็ต้องสู้กับความลำบากอากาศร้อน ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ราคาสินค้าเองก็ดี น้ำเองก็ดีนะครับ แต่ทีนี้ ถามว่าแล้วจะทำได้ไหมทำได้ครับ ผมทำเกษตรมา7 ปีนะครับ ก็ยินดีจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้ มือใหม่แล้วก็มือเก่าเนี่ยได้รับฟังข้อมูล ที่เราทำการเกษตรนะ คือทางทำเกษตรของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับ เราจะไม่แบบเป็นเกษตรตามการกระแส นะครับส่วนเราจะไม่ทำการกระแสนะส่วนเราจะวางแผนเป็นจุดๆเลยว่า จะต้องมีผักขาย ผักบุ้งจีนวันละกี่กรัมถั่วงอกวันละกี่ถุง และหลังจากนี้จะปลูกพืชอะไรเป็นช่วงไหนยังไง นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ สวนเราทำแบบนี้ ฉะนั้นเราจึงมีรายได้ทุกวันอาจจะไม่เยอะแต่ก็สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็มีเงินเก็บได้นะครับผมอ่ะนะนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยในการทำการเกษตรของเรานะ วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนยามเย็นนะครับ อย่างในสวนแปลง ผักบุ้งจีนนะครับเพิ่งถอนผักบุ้งจีนวันนี้ผมได้ไปที่90 กรัมนะครับ ก็ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับพืชตัวแรกนะครับเอาโอเคครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมพวกเรา มาโดยตลอดนะครับหวังเป็นยิ่งว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย หรือการแชร์ประสบการณ์ในการทำเกษตรของเราจะเป็น สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่ในการตัดสินกำลังตัดสินใจในการทำการเกษตรนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกท่านเลยครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันวันนี้ สวัสดีครับ